เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย CJ นะ จะมาเจาะลึกไอ้เจ้าตัวเกม Astar Outland ที่อยู่บน Telegram นะครับ ว่ามันทำอะไรแล้วเราจะได้ AirDrop ยังไงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามากดลิงก์ข้างล่างนะ ก็จะวิ่งไปที่ตัว Telegram ของเกมนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือการผูกกระเป๋า เขาจะให้เราผูกกระเป๋านะครับของ OKX Wallet ใน Chain Ton นะครับ และเพื่อนๆก็กรอกเลขกระเป๋า MetaMask ของเพื่อนๆนะ เป็นกระเป๋า EVM นะครับ ก็กรอกเลขเข้าไป อันนี้คือของผมกรอกเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เข้ามานะครับเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Daily Check In อันนี้คือผมทำในคอมนะ มันเลยกดไม่ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำในมือถือเนี่ยมันจะกดได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมาทำในนี้นะครับ ก็คือการเคลม reward ทุกๆ 4 ชั่วโมงนะครับ จากไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ เข้ามาเคลมนะครับ การจะได้แต้มเยอะขึ้นเพื่อนๆจะต้องอัพเลเวลนะครับ ในที่นี้จะเห็นได้ว่าของผมอะเลเวลไปไกลละ 31 นะครับเลเวล 31 ละ ซึ่งมันบั๊กนะ ตัวเลขตรงเนี้ยมันบั๊กจริงๆอะมันจะต้องโชว์เลขที่ถูกนะครับ มันจะเริ่มบั๊กหลังจากเราอัพไปเลเวล10 11 12เนี่ย มันจะเริ่มบั๊กละ แต่มันให้ค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือตัวเลขมันถูก แต่มันแสดงผลผิดเฉยๆนะครับ ทีนี้การเก็บตัวเนี้ยเก็บเพื่ออะไรนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บสะสมไอ้เจ้าตัว Tonster เนี่ย มันจะทำการแลกเป็นเหรียญที่ชื่อว่า Aster นะครับ ไม่ขอเรียกว่าเป็น point แล้วกันนะครับ Aster เนี่ยไม่ใช่โทเค็นนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆได้คือ point ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Aster หลังจากนั้นเพื่อนๆจะต้องไปที่เว็บที่ชื่อว่า 0xastar.xyz นะครับ คือเว็บไซต์หลักของตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปที่ OKX Wallet นะครับ คือเมื่อกี้เราผูกกระเป๋า OKX Wallet แล้วถูกไหมฮะ ทีนี้เราจะต้องไปทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเข้า OKX Wallet ของเพื่อนๆเนี่ยในมือถือมันจะมีเมนูที่ชื่อว่า OKX Cryptopedia อยู่นะ ลองหาดูนะ อันนี้ผมเปิดในคอมหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ แต่ในมือถือมันจะมีให้กดอยู่นะ เพื่อนๆก็มาดูที่ซีซั่น24 นะครับซีซั่น24 ตัว Ultiverse ตรงเนี้ยกดเข้ามานะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนหานะ มันจะมี 0x Astar อยู่นะครับ ตอนเนี้ย reward ของเขาเขาจะให้มาเป็น AirDrop ที่ชื่อว่า $STAR นะครับ 100,000 เหรียญ ซึ่งคนเข้าร่วมน้อยมากนะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าเราเข้าไปทำเนี่ย เราจะได้ส่วนแบ่งที่ค่อนข้างเยอะนะครับ พยายามเข้ามาทำสิ่งที่เราต้องทำมันจะมี2 quest นะครับ ก็คือเข้าไปเก็บ เข้าไปเล่นเกม Telegram อันนี้คืออย่างแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่าน step แรกมาที่เราเล่นในเกม Telegram ตัวเนี้ย นะครับ มันก็จะผ่านเลย นะครับ quest ที่ 2 เพื่อนๆจะต้องทำการ bridge นะครับ เหรียญ นะครับ แต่เราอ่ะจะต้องเข้าเว็บไซต์หลักของเขานะครับ ซึ่งหน้าตาเว็บไซต์หลักก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าเว็บ 0xastar.xyz เพื่อนๆ ถ้าจำกันได้นะ เมื่อกี้นะครับ ตอนที่เปิดไอ้เจ้าตัวนี้นะ จะเห็นได้ว่ามันจะเขียนอยู่นะ 0xastar.xyz เนี่ยเว็บไซต์นี่แหละนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันต่อ เจ้า 0xastar ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็น ให้จินตนาการเป็นเหมือนจักรวาลจักรวาลหนึ่งนะครับ ที่มีดวงดาวแต่ละดวงดาว แต่ละดวงดาวเนี่ยจะเปรียบเสมือน อาจจะเป็น chain chain หนึ่งนะครับ ก็จะมี chain Base chain Ethereum Linea zkSync ARB BSC OP Taiko Scroll นะครับ BOB นะครับ Rust เนี่ย Polygon CK Manta Mantle นะครับ ทุกอันเนี่ยเราจะ bridge chain ไหนก็ได้นะครับ แล้ว เราจะได้ point มานะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะ สมมติ ถ้าผมทำการ bridge นะครับ เหรียญจาก chain ไหนก็ได้ เข้ามาที่ chain Scroll จำนวนที่เรา bridge เข้ามาเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเงินก้อนนั้นอ่ะ มันมากกว่า 15 ดอลลาร์นะครับ เราจะได้ตัว Resource มาก็คือ Polar Ice กับ Cosmic Dust นะครับ โดยที่ value ของมันอ่ะ point มันมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ แล้วมันจะสุ่มจำนวน yield ตัวเนี้ย มันจะสุ่มว่า มันมีโอกาสออกตั้งแต่ 41 ถึง 50 เพราะฉะนั้น 1 transaction ที่เราทำนะครับ มีโอกาสได้ทรัพยากร ซึ่งไอ้ทรัพยากรตัวเนี้ยคือ point นะครับ point ที่เราต้องสะสม ไอ้เจ้า point ตัวเนี้ยสุดท้ายแล้วมันคือ airdrop ที่เราจะได้มาเป็นเหรียญ Astar เอ้ยเหรียญ Star นะครับ เหรียญ Star airdrop ของเจ้าเนี่ยคือ Star นะครับ ของแพลตฟอร์มเนี่ย ก็คือเหมือนที่ OKX เขาระบุไว้นั่นแหละนะครับ ไอ้เจ้าตัว Star ตัวเนี้ยเนี่ย airdrop ของมันคือ Star นะ ทีนี้ การที่เราเล่นไอเกม Telegram เนี่ยเราสะสมเหรียญตรงเนี้ยทรัพยากรตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วมันจะ convert เป็น Astar ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆมาสังเกตนะ มาสังเกตที่ตรงนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีแต้มที่ชื่อว่า Astar อยู่เป็น resource ที่ชื่อว่า Astar ซึ่ง1 Astar เนี่ยเท่ากับ1 point นะครับ1 Astar เท่ากับ1 point ตัวมันเล็กนะตัวหนังสือมันเล็กนะครับผมพยายามซูมไอ้เว็บนี้แล้วมันซูมไม่ได้นะครับเนี่ยผมพยายามซูมแล้วมันซูมไม่ได้ ขออภัยด้วยนะท่านตัวหนังสือมันเล็กอ่ะ เพราะฉะนั้นเอาคร่าวๆนะก็คือไอ้เจ้าตัว Astar เนี่ย นะครับสุดท้ายแล้ว ไอ้เจ้าตัว Astar เนี่ยมันคือ point นะครับ point ตัวนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่อันดับเท่าไหร่ และเราเป็นที่เท่าไหร่เนี่ยให้มากดตรงนี้นะครับ OKX Cryptopedia พอเพื่อนๆกดเข้ามากดตรง dashboard นะครับ กดเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า มันจะมี ตัวที่เช็ค point ว่าเราทำอะไรสำเร็จไปแล้วนะครับก็คือถ้าเราทำใน OKX นะครับ Cryptopedia เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะได้แต้มตัวนี้มา 7,000 point นะครับ ทีนี้ถ้าเราเล่น Telegram นะครับเราจะได้ตัว boost แต้มอีก 1.5 นะครับ เป็นตัว boost นะคูณคะแนนเข้าไปอีก 1.5 ที่เหลือมันก็จะเป็นตัวทรัพยากรที่เรามีนะครับยิ่งเพื่อนๆทำการ bridge เยอะนะครับ มันก็จะได้ คะแนนเยอะนะครับ สูตรเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันสูตรอะตอนเนี้ยผมมี2 transaction อย่างเงี้ยมันก็คือ2คูณ200นะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันเป็นค่า log นะครับ log แล้วก็ เป็นตัว resource ที่เรามีนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะผมมี Astar อยู่750 มีตัว Core Oil มีตัว Ice อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับเป็น 1074ทีนี้เราก็มาดูว่าเราอยู่อันดับเท่าไหร่อย่างผมเนี่ยผมอยู่อันดับ172ถูกไหม มันก็จะบอกว่าเราอยู่ใน tier ไหน นะครับถ้าเราอยู่ tier 1นะครับมันก็จะมีรางวัลให้นะครับเป็นตรงนี้นะครับ เขาจะมีรางวัลให้เรา ก็คือ ถ้าสมมุติเราทำใน Cryptopedia เนี่ย แล้วเราติด top 1เราก็จะได้เป็นตัวทรัพยากรที่มันมี ค่า yield ค่า value ที่สูงๆเนาะเราจะได้ value ที่สูงๆมานะครับเพราะมันเป็น resource ที่มันแบบเป็นระดับสูงอะนะครับเราจะได้มาแล้วเราก็จะมาได้ point เยอะขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ airdrop star เยอะขึ้นนะครับหลักการมีประมาณนี้และถ้าเราเล่น Telegram เยอะๆนะครับทำแต้มเยอะๆเราก็จะได้ point Astar มาฟรีๆเลยนะครับเนี่ย point Astar เราจะได้มาฟรีๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากมาเสียตังค์กับการ bridge นะครับแนะนำให้เล่น Telegram เยอะๆนะครับหมั่นเข้าไปทุก4ชั่วโมงไปรับแต้มนะครับรับแต้มเสร็จเพื่อนๆก็จะได้ตัว Astar มา แค่นั้นเลย นะครับแค่นั้นเลย แล้วก็ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถ ได้ตัว Resource นะครับ แบบง่ายๆ นะครับแล้วก็ใช้งบเบาๆเนี่ย คือการเข้ามากด Daily Boost นะครับก็ผมแนะนำว่า Daily Boost ที่มันเป็น chain ทุกอันยกเว้น Ethereum นะครับเพราะว่ามันเสียค่าแก๊สเยอะ อย่างตัว Base ตัวเนี้ยนะครับถ้าเราเช็คอินครบ7วันเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันไปจนครบ28วันเนี่ย นะครับให้เข้ามาทำทุกวันนะเน้นย้ำนะเข้ามาทำทุกวันมา เหมือนเช็คอินอะทุกวันนะครับเพื่อนๆก็จะได้ point ตัวนี้มาค่อนข้างเยอะเยอะมากๆนะครับ แล้วทำทุกอันนะครับ ยกเว้น Ethereum นะครับเพราะ Ethereum 1ธุรกรรมเนี่ยโอ้เยอะมากนะครับเยอะมากอันนี้มันเป็น Mainnet ก็ไม่แนะนำนะอันอื่นอะทำได้หมดเลยค่าแก๊สไม่ถึง1สตางค์นะครับเพราะฉะนั้น ให้เพื่อนๆติดค่าแก๊สไว้ในกระเป๋า MetaMask ของเพื่อนๆนะ ทุก chain เลยที่มันมีอยู่ในนี้นะครับในที่นี้ผมมีทุก chain ผมก็ อาจจะเข้ามาเคลมนะครับ เดี๋ยวผม boost ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าผมเคลมตัวนี้เสร็จนะครับ ค่าแก๊สอ่ะไม่ถึง1สตางค์อ่ะมันน้อยอ่ะน้อยจัดๆเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะผมเคลมละเห็นไหมวันที่2ละ Streak Today นะครับ นี่แหละ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆทำตอนไหน มันก็จะนับถอยหลังณเวลานั้นนะครับ อย่างสมมุติเพื่อนๆมาเคลมตอน1ทุ่มอ่ะ วันถัดไปก็เพื่อนๆก็ต้องมาทำตอน1ทุ่มนะครับ เนี่ยทำให้หมดนะครับ ก็ แทบไม่เสียตังค์อ่ะ นะครับ น้อยมากน้อยมากบอกเลยว่าน้อยมาก อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดบอกเลย ก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผมมองว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ง่ายมากๆเสียเวลาแค่เข้ามากดเคลมนิดนึง นะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไล่ทำจนครบนะครับ เดี๋ยวเสริมให้อีกนิดนึงนะผมเชื่อว่ามีแบบมือใหม่ที่ค่อนข้างจะงงนะว่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเหรียญนะครับก็แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มในการ bridge นะครับ อย่างตัว BOB อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆไม่มีเหรียญถูกไหมเพื่อนๆก็มาจิ้มที่ดาวของมันน่ะแล้วเพื่อนๆก็เลือกนะครับ มันจะทำการ bridge เหรียญจาก chain อื่นเนี่ย Mantle Manta อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรายอดน้อยมันก็จะไม่สามารถ bridge มาได้นะเนี่ย เห็นไหมอย่างอันนี้ผม bridge จาก Base chain Base มาที่ BOB นะครับ แล้วก็กด Mine Now นะครับตรงเนี้ยนะครับเราก็จะได้นอกจากเราจะได้ตัว Resource เพิ่มแล้วเหรียญเราก็จะมีมาทำ Daily Boost ตรงนี้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่ยังไม่มีเหรียญใน chain นั้นๆนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการเอาเหรียญข้ามไปอีก chain หนึ่งนะครับ เพื่อจะเช็คอินนะครับ ประมาณนี้ สำหรับสาย คนที่มีงบหน่อยอยาก bridge เพื่อทำแต้มเยอะๆนะครับ เพื่อนๆสามารถมาดูตรง mission ตรงนี้ได้นะ มันก็จะมี mission ให้เราทำเช่น ถ้าเพื่อนๆ bridge เข้ามาที่ OPBNB เพื่อนๆ 1ครั้งเนี่ย เพื่อนๆจะได้ Astar มา 100 point นะครับ bridge เข้ามา BNB ก็เหมือนกันได้มา 100 นะครับ ถ้ามีไอโพล่าร้อยร้อยถ้ามีไอไม่ใช่ไอโพล่าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมี Trinexx 15 ชิ้น เพื่อนๆก็จะได้ไอโพล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมี quest ย่อยๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูนะครับ ลองมาดู หลักการนะครับมีแค่นี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วเราจะได้เป็น AirDrop Star นะครับ บนแพลตฟอร์ม 0xastar.xyz เนาะหวังว่าเพื่อนๆจะ get และจะเข้าใจนะว่าเออเราเล่นไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วเราจะได้ AirDrop จากที่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ผมสรุปมาให้คร่าวๆประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆก็ไปติดตาม ใน Telegram ของโปรเจกต์หรือ Twitter ของโปรเจกต์นะครับเขาจะมีช่องทางแล้วเขาจะอัปเดตข่าวสารอะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปตามนะ อันเนี้ยเราจะต้องฟาร์มค่อนข้างยาวนะ หลักเดือนนะ เออกว่ามันจะจบกว่าเราจะได้ AirDrop เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ไม่เป็นไรนะ เราก็มีเวลาในการได้เหรียญ Astar นะครับฟรีๆ เราจะได้เหรียญ Astar มาฟรีๆ จากการเล่นไอ้ตรงนี้แล้วก็ convert ตอนเนี้ยมันยังไม่รู้ rate หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆเข้ามาทำนะ อย่าพลาดนะครับตัวเนี้ย นะครับ โอเค คลิปนี้จากลากันไปก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะ ถ้าผมรู้ผมจะตอบนะครับ ในสิ่งที่ผมรู้นะ อ่ะจากลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ